โอกาสว่าแก้กฎหมายว่า ไม่ใช่เปลี่ยนเจตนารมณ์ของประกันสังคมนะคะไม่ได้เปลี่ยนเจตนารมณ์ของพรบเลยแต่เพิ่มช่องทางเลือกให้ผู้ประกันตนเท่านั้นเอง
อื
นะคะ
ม
เจตนารมณ์ก็ยังเหมือนเดิมก็ยังจ่ายเหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นการขอเลือกเนี่ยก็เลยเปิดโอกาสให้ผู้ประกันตนที่เดือดร้อนที่มีความจำเป็นหรือเขาอาจจะเป็น
ค่ะ
ป่วยโรคร้ายแรงเขาบอกว่าเขาไม่อยู่ตลอดชีวิตหรอกเขาขอเป็นเงินก้อนที่จะมารักษาตัวได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
อันนี้เราถึงเปิดโอกาสให้ขอเลือกได้ค่ะ
มีเงื่อนไขไหมคะว่าถ้าจะขอเลือกสมมติถ้าจะขอเลือกเป็นบำเหน็จหรือบำนาญเนี่ยเงื่อนไขคุณจะต้อง1 2 3 4 5เท่านั้นหรือเปิดโอกาสให้เต็มที่เลย
เงื่อนไขก็คือต้องอายุครบ55แล้วออกจากงาน
เท่านั้นเองเท่านั้นเองนะคะแล้วจะต้องจ่าย
ค่ะ
ให้ครบหรือไม่ครบ180
ถ้าไม่ครบ 180เดือนก็ได้เงินก้อนอยู่แล้วค่ะ
เดือน เป็นเงินก้อนอยู่ใช่ใช่ใช่แต่อันนี้ก็คือมีสิทธิ์ที่จะขอเลือกได้
ใช่ค่ะถ้าเขาจ่ายครบ180เดือนจริงๆกฎหมายเก่าก็คือให้เป็นบำนาญตลอดชีวิตเป็นรายเดือน
นะคะ อืมฮึ
แต่เขาขอเลือกเป็นเงินก้อนเราก็เลยเปิดให้เขาเลือกได้ว่าถ้าเขาจะขอเลือกเป็นเงินก้อนเราก็จะจ่ายให้
นะคะอันนี้เป็นขอเลือกนะคะ
ใช่ค่ะ
คราวนี้มาเป็นขอกู้
ขอกู้ กรณีขอกู้นี่คือผู้ประกันตนบอกว่าช่วงนี้เขาเดือดร้อนเขาจะกู้เงินของเขาเองได้ไหม
ค่ะ
เขาสามารถกู้เงินก้อนที่เขาส่งมาในถังประกันสังคมนี้ได้ไหม ทางเราก็คิดว่า เงินของเขาแต่ภารกิจของสำนักงานประกันสังคมไม่มีปล่อยกู้
อ
เราก็เลยืจะต้องไป
ม
MOU กับธนาคาร
ค่ะ
ที่จะมาให้ผู้ประกันตนกู้ได้
ให้กู้เนี่ยนะคะ อืม
โดยที่สำนักงานประกันสังคมเข้าไป support เรื่องการ ค้ำประกันเงินกู้
อื
ค่ะ
ม
ประกันสังคมไม่ได้เอาเงินออกไปให้ธนาคารเพื่อให้ธนาคารปล่อยกู้นะ
ค่ะ
แค่ค้ำประกันเงินกู้ให้ผู้ประกันตนเท่านั้น
ค่ะ
ค่ะอันนี้คือการขอกู้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวค่อยมาลงรายละเอียดกันนะคุณผู้ชมเพราะว่าอย่างหลายๆกรณีมันมีรายละเอียดหลายอย่างโดยเฉพาะเรื่องขอกู้นี้อันนี้เดี๋ยวมีรายละเอียดหลายอย่างมากที่จะถามท่านโฆษกนะคะ ขอคืนนี่อะไรคะ
ขอคืนนี่ก็คือเขาขอคืนบางส่วนคือไม่กู้ไม่อยากเสียดอก
ค่ะ ค่ะ
แต่ตามการขอคืนของเขานี่ก็ ต้องส่งเงินสมทบมาแล้วเงื่อนไขก็คือส่งเงินสมทบมาแล้ว60เดือน เขาจะขอคืนบางส่วนได้ไหมการที่เราให้ขอทั้ง3ขอเนี่ยทุกอย่างต้องมีกฎหมายรองกฎหมายลูกออกมา support นะคะว่าจะให้แบบไหนลักืษณะไหนเพราะฉะนั้นการขอคืนเนี่ยหนึ่งกฎหมายเขียนไว้ว่าเกิดเหตุการณ์วิกฤตทางเศรษฐกิจ
อ ม ค่ะ อื
ที่ผู้ประกันตนไม่สามารถดำรงชีพได้อย่างปกติ
ม ค่ะ
หรือเกิดโรควิบัติเช่นโควิดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเขาขอคืนได้บางส่วนเช่นเดียวกันนะคะอันนี้ต้องมีเหตุการณ์แบบนั้นถึงจะขอได้ไม่ใช่อยู่ๆไม่มีเงินก็จะไปขอคืนทุกคนอย่างนี้ไม่ใช่ค่ะต้อง
อืม
เหตุการณ์วิกฤตทางเศรษฐกิจหรือโรคระบาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะซึ่งในสถานการณ์นั้นๆสมมุติว่าเรื่องของดิฉันมันวิกฤตในชีวิตของดิฉันมากเลยเนี่ยแต่ว่า
ต้องวิกฤตทั่วโลก
อ๋อ
ทั่วประเทศค่ะ
อันนี้คือยังไงคะรัฐจะต้องมีการประกาศออกมาอย่างชัดเจนใช่ไหมคะว่าตอนนั้นมันเกิดวิกฤตแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะยกตัวอย่างเช่นโควิดอย่างเงี้ยค่ะเกิดวิกฤตทั่วไปเลยก็สามารถอยู่ในขั้นตอนนี้ได้ค่ะ
มัน แล้วถ้าสมมตินะคะสมมติว่ามันเกิดสถานการณ์น้ำท่วมแต่เป็นบางพื้นที่อันนี้ก็อยู่ในสถานการณ์วิกฤตเหมือนกัน
บางพื้นที่เขาก็ประกาศได้ว่าบางพื้นที่พื้นที่นั้นเป็นพื้นที่อุทกภัยร้ายแรง
ค่ะ
ผู้ประกันตนไม่สามารถไปทำงานได้เกิดความเดือดร้อน
ค่ะ
ก็ประกาศมาเราก็จะให้ในกรณีเป็นจังหวัดนั้น
ซึ่งอันนั้นก็คือประกาศภัยพิบัติใช่ไหมคะสมมุติว่าถ้าผู้ว่าประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติก็จะเป็นหลักฐานแล้วล่ะว่าพื้นที่นี้มีภัยพิบัติจริงๆก็สามารถจะเอารายละเอียดตรงนั้นเนี่ยมาดำเนินการในการขอคืนบางส่วนเท่านั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ บางส่วน
บางส่วนนี้เท่าไหร่คะ <laughs> มีรายละเอียดไหมคะ
จะมีกฎหมายลูกออกมาอีกค่ะว่าบางส่วนได้เท่าไหร่ซึ่งกรณีขอคืนอย่าลืมนะคะว่าเงินกองทุนประกันสังคมเนี่ยเป็นถังใหญ่นะทุกคนเอามารวมกัน
ค่ะ ใช่
ทั้ง11ล้านคนเนี่ยนะคะมาตรา33เนี่ยเอามารวมกันที่ถังเดียวไม่ใช่เงินแบบกบขที่ของนายกนายขเขาแยกไว้เลย
ค่ะ อื
เงินของนายกก็ของนายกไปไม่กระทบใครเลยเงินของนายขก็นายขไปแต่เงินของประกันสังคมอยู่ในถังเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเอาเงินไปให้คนอื่นกู้เนี่ย
ม ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
หรือขอคืนไปบางส่วนหรืออะไรเนี่ยนะคะขอคืนไปบางส่วนเนี่ยการที่เราเอาเงินคืนให้เขาบางส่วนเนี่ย
ค่ะ
สำนักงานประกันสังคมเสียโอกาสที่จะเอานำเงินไปลงทุน
อืม
สมมติว่าสำนักงานประกันสังคมจะนำเงินก้อนไปลงทุนเนี่ย ได้4%ในปีนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคุณคืนเงินคุณต้องเสียค่าเสียโอกาสให้สำนักงานประกันสังคมด้วยนะ เพราะว่าคนที่เขาไม่กู้ไม่คืนไม่เอาอะไรไม่ขอคืนเนี่ย เขาจะต้องได้เงินที่นำไปลงทุนเนี่ยกลับมาเพื่อ